ไปให้กำลังใจเอาของเอาอุปโภคบริโภค ไปดูหน้างานกันไปดูหน้า สถานที่จริงกันว่าเขาขาดเหลืออะไรเขาจะขาดเหลืออย่างความดีไม่มีเล็กน้อยกำลังใจ เล็กๆที่รวมกันก็เป็น เป็นกำลังใจที่ใหญ่ ที่ช่วยเหลือกันได้จริงๆบางสิ่งบางอย่างก็เป็นเรื่องของความเห็นเป็นเรื่องของ เราก็ทำหน้าที่เราในการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถ้าในมองในในในเรื่องปกป้องในเรื่องมันเราไม่สามารถมีอำนาจขึ้นไปถึงณจุดจุดนั้นมันก็หมายถึงเป็นการคุยในเรื่องที่ เกินกำลังของเราแต่ตอนนี้กำลังของเราคือสามารถช่วยเหลือกันได้ในจุดนี้เราสามารถชี้ที่จะไปเกื้อกูลหรือแบบ เขาเรียกอะไรให้กำลังใจกันเราทำได้แค่นี้ส่วนในเรื่องของการสู้ กำลังส่วนอื่นก็ขอให้เป็นเรื่องของของ ของที่ใหญ่ขึ้นที่โตขึ้นหรือเขาเรียกอะไรนะของหน่วยงานส่วนเราเป็นจุดเล็กๆเป็นกำลังใจทหารที่ออกไปรบเราก็เกื้อกูลได้ในส่วนของ อุปกรณ์ ในส่วนที่เราพอทำได้ในส่วนเราขอพูดแค่ในส่วนที่เราพอทำได้ก็แล้วกันครูบาอาจารย์สอนเสมอว่าศาสนาพุทธแม้แต่ประเทศไทยคือ เป็นศาสนาเป็นประเทศที่มีน้ำใจเป็นศาสนาที่มีความเข้มแข็งเข้าอกเข้าใจแบ่งปันหลวงตาบัวบอกว่าเราต้องผ่านมันไปให้ได้ทุกอย่างคือความเข้มแข็งของใจนี่เอง การสู้ภายนอกมาจากกำลังใจที่เข้มแข็งจากภายในอาศัยตรงนี้แหละเป็นเหตุต่างคนต่างทำหน้าที่ทีนี้ เท่าที่เราทำได้ทหารเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเราก็ทำหน้าที่ของเรา พอช่วยเหลืออะไรกันได้ก็ช่วย ในส่วนคนที่ประสบเหตุบางสิ่งบางอย่างเห็นไหมมันมันเลือกไม่ได้ที่ที่เราเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งที่เราเลือกได้คือกำลังใจของเราเราจะตกไปตามเหตุนั้นไหมเราพร้อมยอมรับได้ไหมกับอะไรที่มันเกิดขึ้นแต่ละอย่างทุกอย่างทุกสิ่งพวกนี้ความไม่ได้ดั่งใจภายนอกหรือความไม่ดีภายนอก ทุกคนไม่อยากเจอไม่มีใครปรารถนาเจอ ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ปรารถนาเจอความไม่ดี อันดับแรกเลย จงอย่าสร้างเหตุที่ไม่ดีลองกลับมาย้อนดูในหัวใจเราในทุกขณะอะไรที่เราไม่ชอบเราเองก็จะไม่ทำเมื่อใดที่มันมันใจเรามันมันมัน มันตั้งได้อย่างนั้นอย่างน้อยๆเลยเราจะไม่สร้างทุกข์ให้ตัวเองเพิ่ม ทุกข์ที่เกิดขึ้นเราจะอาศัยเหตุตรงนี้เป็นการเรียนรู้ทีเนี้ย เรียนรู้ยังไงเรียนรู้ว่าโอ้โหแสดงว่าแต่ก่อนเราก็สาหัสเหมือนกันนะเนี่ยเราไม่เคยมองเห็นหรอกว่าความไม่ดีในใจเราเป็นยังไงเราไม่เคยเห็นเลยคนจะไม่ค่อยมองย้อนกลับมา เพราะเขาจะมองแค่ถ้าไม่ได้ฝึกได้หัดจะมองเห็นแค่ในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รับ อยากได้แล้วไม่ได้รับได้รับในสิ่งที่ไม่อยากได้ อันนี้ไปทุกข์ทันทีจะมองเห็นแค่นั้น การที่จะมองคนอื่นด้วยความเข้าใจมองคนอื่นด้วยความเกื้อกูลแทบไม่มีในจิตเลย เมื่อเช้าหลวงตาพูดคำหนึ่งการที่เราโหยหาความเข้าใจโหยหาความรู้สึกดีๆจริงๆท่านใช้คำว่าโลกีวิสัย อ๋อเราก็เลยเห็นว่าโหยหานะอยากได้เข้ามากับคนหนึ่งที่ มองแต่ในมุมที่จะให้เห็นไหม โลกุตละวิสัยจริงการการให้มันคือการทำลายอัตตาในตัวของมันเอง การเอาก็เป็นการเพิ่มอัตตาเพิ่มกิเลสในตัวมันเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นทีเนี้ยถ้าเรามองเข้ามาในหัวใจเราเราจะรู้ชัดเลยจันตื่นขึ้นมา อันดับแรกมันคิดอยากให้หรืออยากเอาเนี่ยมันคำตอบมันจะชัดเจนในหัวใจเมื่อใดที่มันยังอยากเอาทีเนี้ยรู้จักมันเปลี่ยนนะเนี้ยเปลี่ยนนิสัยทำอะไรก็ได้แบ่งปันทำความสะอาดทำอะไรก็ได้ที่เราพอทำได้ฝึกนิสัยตรงนี้ขึ้นมาจนในหัวเนี่ยความแม้แต่ความคิดทีเนี้ยเมื่อใดที่มันมองที่จะให้ มองที่คนอื่นมีแต่ความเข้าใจมีแต่ความเกื้อกูลถ้าใจเป็นลักษณะเนี้ยเมื่อไหร่ เรานี่แหละเบากว่า เบาก่อนคนอื่นนะ เมื่อใดที่เรามองที่จะเอาแต่ของคนอื่นแม้แต่ความรู้สึกยังไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุเลยนะ มันจะหนักหน่วงมันจะยิ่งหนักหน่วงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันชัดเจน ในตัวของมันเองไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจะให้อยากได้อะไรแต่เราฝึกตัวเองไปทางไหนนะคะ เราฝึกตัวเองเรียกร้องหรือเราฝึกตัวเอง เป็นผู้ให้ อ่ามันเป็นที่มันเป็นตัวเริ่มต้นแล้วมันก็เป็นตัวถึงที่สุด อะไรที่ไม่ดังได้ดั่งใจเราเข้ามาเราไม่สามารถสลัดความรู้สึกนี้ออกจากหัวใจเราได้หรอก ถ้าเราไม่ฝึกที่จะให้ของหยาบๆก่อน พระเจ้าเลยชี้ให้แบ่งปันทานจริงๆคือรู้จักให้รู้จักเอาออกอะถ้ามันไม่เอาออกมันก็ยึดหนาแน่นรัดสร้างอนุสัยตรงนี้สร้างนิสัยตรงนี้ขึ้นมาให้มันมันทำไปโดยที่เราเองก็ไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งมันมันจะเปลี่ยนไปใน แต่เราจะรู้ผลมันเลยถ้าเราเรียนรู้ที่จะให้เราก็จะให้ง่ายขึ้นเรื่อยๆจากให้วัตถุให้ความเข้าใจให้ความรู้สึกจนไม่มีข้อแม้ในการให้เมื่อใดมันไม่มีข้อแม้ในการให้ความทุกข์มันก็หมดไปเหมือนกัน เพราะความทุกข์ส่วนใหญ่ก็คือความอยากได้อยากได้เข้ามานี่แหละอยากได้วัตถุอยากได้ความเข้าใจมันจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันเราก็สามารถวัดสอบตัวเองได้เลยแม้แต่เวลาที่เราเจอสิ่งที่เราไม่ได้ดั่งใจเหมือนเราเจอ ความทุกข์
ค่ะ
เหมือนเจอในลักษณะที่ภายนอกเนี่ยมองกลับมาดูในหัวใจเรา ว่ามันกระเทือนมากน้อยแค่ไหนหน้างานจริงๆเขาขาดเหลืออะไรก็อยากอยากอยากไปดูในคือเราไปลงพื้นที่จริงหน้างานจริงๆว่าเขาต้องการอะไรในส่วนนั้น เราถึงจะสามารถจัดเข้าไปในส่วนนี้ก็จะเป็นของใช้อุปโภคบริโภคขนมนมข้าวอะไรอย่างเงี้ยดื่มน้ำใจ เป็นน้ำที่เย็นที่สุด ให้ในสิ่งที่เราพอให้ได้
ค่ะ
ตามสติปัญญาตามกำลังสติปัญญาเรานี่แหละเรานี่แหละรู้ตัวเองดีที่สุดเพราะถ้าเราไม่ฝึกให้ธรรมชาติมันก็ไขว่คว้าที่จะเอาเพราะมันมีแค่นั้น กิเลสมันก็เป็นกิเลสในตัวมันเองธรรมมันก็เป็นธรรมในตัวมันเองอ่า
ไม่เจนคะมีคำถามมาว่าไม่รู้เป็นอะไรคะมองเห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่นการที่เรายังมองเห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่นอย่างในตัวหนูเองก็เหมือนกันอย่างเงี้ยคือเพราะว่าการให้ของเรายังไม่เพียงพอใช่ไหมคะ
เพราะมัน มันเห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่นเพราะใจมันนั่นแหละไม่ดีอันดับแรกเลยนะก่อนอื่นเราต้องยอมรับความไม่ดีของใจเราให้ได้ก่อนเราต้องแก้ไขตัวนี้ก่อนการแก้ไขของเราแก้ไขยังไงทีเนี้ยให้โฟกัสที่ความดีอย่าไปโฟกัสที่ความไม่ดีความไม่ดีที่มันเกิดขึ้นเพราะใจมันไม่ดี ถ้าจะพูดพูดถึงสิ่งตรงเนี้ยคืออนุสัย อนุสัยที่มันขึ้นมาแต่ละอย่างเนี่ยมันออกมองไปข้างนอก ทั้งๆที่คนคนหนึ่งเชื่อไหมมันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทำไมเราไปมองเห็นแต่ความไม่ดีได้อะอ่าทำไมเรามองเห็นในในในช่องที่เป็นความดีไม่ได้เลยทีเนี้ยเราต้องกลับมามองกลับมารู้สึกตัวก่อนอ๋อเราต้องยอมรับก่อนอันดับแรกว่าความ ความไม่ดีจริงๆคือใจเราเพื่อเพื่อให้มันมีพื้นที่ในการทำดี หรือพูดง่ายๆก็คือไม่เป็นน้ำเต็มแก้วที่ภาษาที่เราได้ยินบ่อยๆอ่ะคนนั้นก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่ดีอยู่ตรงไหนก็ไม่ดีอย่างเงี้ยพอเราเริ่มเห็นความไม่ดีในใจเรานะเราเริ่มเห็นความไม่ดีภายในของเราเออทำไมมันมองคนอื่นอย่างนี้ต้องลองตั้งคำถามกับมันทำไมมัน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 ไม่มีความรู้สึกอย่างนี้กับคนอื่นได้ตลอดเวลายิ่งมีเห็นแต่ความไม่ดีเท่าไหร่ทำไมมันเหนื่อยมันล้ามันอึดอัดขัดเคืองมันมันต้องเป็นความรู้สึกอย่างนี้ก่อนนะอ่าทีเนี้ยพอเราเริ่มเห็นว่ามันเหนื่อยมันล้ามันอึดอัด ให้เราลองโฟกัสความดีทีเนี้ย โฟกัสกุศลอะไรก็ได้ให้ตั้งกับใจตัวเองเลยนะ ตั้งเลยว่า อย่างเราเนี่ยเราทำอะไรได้ที่มันเป็นกุศลที่เป็นความดีที่ให้ความดีต่อคนอื่นยื่นน้ำแก้วหนึ่งให้คนอื่นทำความสะอาดถอนหญ้าเห็นไหมพระมีข้อวัดนั่นแหละอาศัยเหตุตรงนี้แหละแล้วทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆพอมันทำไปเรื่อยๆจนมันเริ่มพอใจ เมื่อใดที่ใจเริ่มพอใจในความดีไม่ได้ไปละความไม่ดีนะ พอมันโฟกัสความดีจนมันมีกำลังเราจะเริ่มเห็นเลยมันมองคนอื่นมันก็จะเริ่มเห็นเขาดีละ มันจะเริ่มเห็นมันจะเริ่มความอ่อนโยนหรือความเมตตาจะไม่ได้เกิดจากการทำขึ้นแต่จะเป็นผลเนื่องจากการให้หรือความเข้าใจของเราเองเมื่อใดที่มันมันทำไปโดยไม่มีเจ้าของทำจนเป็นนิสัยอ่ะความฉลาดตรงนี้จะค่อยๆเกิดขึ้นเองมันเป็นเรื่องของจิตแต่มันเกิดจากการสะสมความรู้ตัวเนี้ยมันจะค่อยๆมันจะค่อยๆเปลี่ยนอ่ามันเหมือนเราเราเราหยดสีลงในน้ำอาจารย์ ปกติเราหยดแต่สีแดงสีดำอ่าซึ่งเป็นในฝั่งร้อนฝั่งอกุศลความขุ่นเคืองทั้งหลายโดยที่เราไม่รู้เลย เราปรารถนาแต่อยากให้คนอื่นมาเข้าใจเราแต่เรามองคนอื่นด้วยความอคติตลอดเวลาทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมทำอย่างนี้เราไม่เคยมองด้วยความรู้สึกโอ้เขาเป็นของเขาอย่างนั้นขาดสติปัญญาเขาได้ เพราะเราไม่เข้าใจตัวเองเราเลยไม่เข้าใจใครทีเนี้ยพอแค่เราเข้าใจตัวเองขนาดเรายังไม่ดีตลอดเวลาเรายังไม่เหมือนที่เราอยากตั้งใจไว้เลยเรายังมีหลุดมั่งได้มั่งโอ้ยอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าคนอื่นทีเนี้ยยิ่งถ้าเขาไม่ได้ฝึกได้หัดตัวเองเลยเขาก็หลงเต็มๆอ่ะมันจะเป็นเป็นความรู้เป็นมุมมองอีก อีกเลเวลหนึ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้เลยคำว่าภาวนาจริงๆคือมันเรียนรู้ตรงนี้แหละเมื่อใดที่เราเรียนรู้ได้มากแค่ไหนเราจะเห็นเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนเดิมนะแต่เรานี่แหละไม่เหมือนเดิม เราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงโลกหรอกเราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงใคร แต่หัวใจเราที่มันเรียนรู้ที่มันซึมซับเหมือนเราได้อยู่ใกล้หลวงตาเราได้เรียนรู้อะไรอะจากหลวงตาทีเนี้ย สิ่งหนึ่งเลยที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่ตรงเนี้ย คือหลวงตาไม่มีข้อแม้ในการให้ หลวงตาพาพวกเราทำเนี่ยพาเราทำเนี่ยทำตามเหตุตามปัจจัยจริงๆกัน แต่ก่อนช่วยเหลือได้ช่วยแม้กระทั่งคนบ้าช่วยไปหมดแม้แต่คนที่เราไม่เห็นประโยชน์ด้วยซ้ำว่าจะเป็นประโยชน์ อ่าแต่พอมองมองเข้าไปจริงๆ เราก็เห็นเลยว่าอ๋อ การที่เราเจอคนคนหนึ่งมันคงเจอด้วยเหตุปัจจัย ถูกต้องไหม แต่เราเนี่ยไปตัดสินว่าคนนี้สมควรได้คนนี้ไม่สมควรได้ซึ่งเป็นเป็นเหตุผลของกิเลสของเราอ่าแต่การที่ท่านให้ท่านก็คงมีมีเหตุปัจจัยของท่าน ไม่มีเหตุปัจจัยของเขาเหมือนกันเออเพราะหลายๆอย่าง เรานี่แหละเอาความเห็นเราไปตัดสิน ซึ่งความเห็นเรา ที่ยังมีตัวตนอยู่มันคือกิเลสนะแต่ความเห็นทีเนี้ยในการที่เราออกไปตัดสินมันเลยพลาด มันเลยพลาด อยู่กับตัวเองมีเหตุอะไรก็ทำไปทำได้มากได้น้อย ก็ตามกำลังสติปัญญาของแต่ละคนมีอีกไหมมีคำถามอีกไหม
พี่จันเพนสวัสดีกับแม่ชีเจิ้นเจ้าค่ะ
ก็เลยพอ พอกายไม่กินอาหารตัวข้างในมันก็จะค่อนข้างที่จะ มัน มันเนื่องกันอะเราปฏิเสธไม่ได้หรอกกายกับจิตเราก็จะเรียนรู้ตรงนี้แหละ พอมันไม่ได้รับอาหาร มันก็อยากพูดน้อยลง พอพูดน้อยลงมันก็จะนอนน้อยลงมันเป็นผลหมดเลยนะ อดนอนผ่อนอาหารนี่คือเหตุของนักปฏิบัตินะ แต่ก่อนเราไม่เข้าใจหรอกที่หลวงบูชาพูดพูดว่ากินน้อยนอนน้อยพูดน้อยคือนักปฏิบัติกินมาก นอนมากพูดมากคือคนโง่คนรู้ก็ต้องพูดสิมีย้อนแย้งนะเถียงในใจ เพราะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเข้าไม่ถึงใจเพราะตัวเองเข้าใจเห็นไหมนี่อคติตัดสินตามความรู้ตามสติปัญญาของเราอะไรนะที่เราอีกคำหนึ่งรู้จริงนิ่งเป็นใบ้เคยได้ยินไหมรู้จริงต้องพูด เราไม่เข้าไปถึง รู้ที่ยังพูดได้รู้ที่ดันอยากให้คนอื่นรู้คือหลงนะแม้แต่ความรู้จริงๆทำไมถึงใช้คำว่ารู้จริงนิ่งเป็นใบ้รู้จริงๆไม่มีภาษาไม่มีสังขารไม่มีการปรุงแต่งแค่รับรู้ในสถานการณ์หรืออาการสภาวะนั้นจริงๆใครจะเข้าใจไม่เข้าใจมันไม่สนทั้งนั้นมันจะแค่รับรู้หรือแค่ทำหน้าที่ตัวเอง เพราะฉะนั้นทีเนี้ยเวลามีอะไรเกิดขึ้นกลับมารู้ให้ไหวเออไม่เช่นนั้นมันจะเผลอไปตัดสิน ยิ่งทีเนี้ยการอยู่ใกล้บุคคลที่อ่าท่านใช้คำว่าพาริยสงฆ์มีจิตที่มีกำลังบุคคลที่เป็นมีศีลอย่างเงี้ย ผลมันมีผลนะมันส่งผล มันถึงต้องระมัดระวังให้มากระมัดระวังให้มากด้วยใจเราถ้าพลาดไปวันนี้เราเรานั่งดูเรานั่งดูเขาเขาพูดถึงเรื่อง เอ ไอ เรา ประมาณว่าพอเราป้อนข้อมูลอะไรมันเข้าไปมันจะสามารถจำจำได้หมดแล้วสามารถประมวลผลให้เราณขณะนั้น เชื่อไหมมันทำงานเหมือนกันกับระบบจิต ทำงานเหมือนกันเด๊ะเลย ต่อให้เรารู้หรือไม่รู้แต่อะไรก็ตามที่เราทำไปด้วยความเคยชินเราทำอะไรบ่อยก็อันนั้นแหละขึ้นมาบ่อย อ่ามันไม่ได้แยกกันมันไม่แยกเลยเหมือนกันเด๊ะเลย ทีเนี้ย ความรู้สึกแต่ละขณะมันไม่อารมณ์แต่ละขณะเรารู้หรือไม่รู้ก็ตาม เอ ไอ ก็ไม่ได้แยกอ่ะถูกผิดใช่ไหมจิตก็ไม่ได้แยก แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรบ่อยเราใส่ข้อมูลอะไรมันเข้าไปมันก็เป็นอันนั้นเลยตัวเราเองก็ไม่รู้หรอกเห็นไหมเราถึงไม่รู้ว่าเฮ้ยเหตุนี้คือทุกข์นะมันถึงทำเพราะมันไม่รู้ทุกข์นั่นเองมันเลยเผลอทำตามอาการนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะกิเลสมันมันดันขึ้นมาดันขึ้นมาแต่เมื่อใดที่เรามาเรียนรู้ทีเนี้ยเราจะเห็นว่าอ๋ออาการนี้ส่งออกไปนำไปสู่ผลอย่างนี้เนี่ยคือการปฏิบัติ เมื่อใดที่เราดับเหตุตรงนี้คือไม่ทำตามอาการนี้ไม่ให้ความคิดเนี้ยขึ้นมามีกำลังกับเราความทุกข์ตรงนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเนี่ยมันจะรู้ชัด มันเลยไม่ได้ไปถามหาความ ความเข้าใจจากภายนอกหรือจากคนอื่นเลยแต่อะไรที่พอพอทำแล้วมันเกิดทุกข์ขึ้นมันก็หยุดเห็นไหม เหมือนเหมือนป้อนข้อมูลที่อะไรอ่ะต่างๆนานาส่งออกไปอ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะอนุโมทนาบุญกับพี่ไพ
อ่า
วันแจ้จตุรัสด้วยนะคะร่วมบุญกับแม่ชีเจิ้นห้าร้อยบาท
สาธุเสื้อท่านไหนที่ยังยังยังไม่ได้เสื้ออาจจะมีหลายคนที่ตอนที่เราไปเมืองโบราณก็เข้ามาทักว่ายังไม่ได้เสื้อนะ
ค่ะ ค่ะ
ใจเย็นๆค่ะเราจะจัดส่งให้ทุกท่าน
เราไปเจอ
อ่า
พี่คนหนึ่งที่เขาใส่เสื้อไซส์ เอ็กซ์แอลอ่าเดี๋ยวให้แม่ชีเจิ้นเล่าค่ะไปเจอด้วยกันมา
ใช่ ใช่ใช่ อ่าไว้เจอไว้เจอ
ค่ะคือเสื้อของพี่เขาน่ะเป็นเบอร์ เอ็กซ์ แอล แล้วคือเขาว่าเป็นผู้หญิงไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วที่เขาไปต่อข้างไง
อ๋ออ๋อใช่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 เขาไปต่อข้างเพื่อที่อยากใส่เสื้อ
เออ ใส่เสื้อตัวนี้กูนี่แหละตัวปัญหาเออ
อ่า อ่าเห็นไหมทุกปัญหา
ค่ะ
เมื่อใดที่เรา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 มองทุกอย่างมันมันไม่มีตัดกันไม่ออกแต่เราจะมีวิธีจัดการกับปัญหานั้นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
เมื่อใดที่เราเข้าใจเนื้อเรื่องตรงนี้เราเห็นแจ้งในในใน ในสิ่งตรงนี้
ค่ะ
ทุกอย่างอาการของจิตเหมือนกันหมดเลยนะ
ค่ะค่ะ
ปัญหาที่มันเป็นปัญหาเพราะเรามองไม่ออก
ค่ะ
เรามองไม่ออกเรามองไม่ออกว่าเราควรแก้ไขยังไงพอพอเหมือนเรื่องเสื้อเนี่ยพอเรามองอย่างเงี้ยโอ้โหเท่ด้วยซ้ำนะอ่า
เออเขาแบบเขารับมือคือแบบเฮ้ยเขามีเขา create มากเขาแบบเอ้ยเขาแบบสามารถที่จะเอ่อเอาไปต่อขยายได้
ตอนนี้เราถึงปั๊มน้ำมันบุญทลิกใครใครอยากเข้าห้องน้ำเข้าได้เลยค่ะ
อ่ะ เราก็จะต่อกันเนาะเพราะว่าแม่จีจะเข้าไหมคะ จะเข้าไหม
ไม่ไม่เข้า
โอเคนี่นี่นี่คุณพีพิชชาธาดากุลเขาบอกว่าพูดดีจริงๆพวกนี้รู้อยู่แก่ใจเขาชมเราด้วยอ่ะพี่เจนเขาบอกว่าเราพูดดีจริงๆ
อะไรนะ เราก็พูดดีอยู่แล้วแหละเพราะใจเราดี ไม่ใช่ปากดีเฉยๆเรามองว่ามันเป็นธรรมดา
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ที่เขาตำหนิเขาก็หน้าที่เขาคือตำหนิจัน
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ทำอะไรหรอกเพราะใจเขามันมันเป็นเป็นในลักษณะนั้นพอคนที่ทำเนี่ยลงทั้งกำลังแรงกายกำลังใจ
ค่ะ
กำลังเงิน
ค่ะ
ทุกอย่างเพื่อทัดที่จะทำ
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้พวกเราไม่ได้ อย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ออกมาไลฟ์พวกเราก็ทำกันอยู่แล้วแต่อย่างน้อยๆอยากให้มองเห็นบรรยากาศอยากส่งต่อความรู้สึกว่ายังมีนะยังมีจุดจุดหนึ่งที่พวกเราทำกันอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่า
เป็นอีกส่วนหนึ่งอ่า
เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนที่วัดเรานี่แหละการไลฟ์สดหรือการถ่ายออกไปเพื่อให้โลกได้รู้ว่าจุดจุดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังทำตรงเนี้ยอย่างเงี้ยกันอยู่เราไม่ได้ถ่ายแล้วเพื่อสร้างคอนเทนต์อะไรกันขึ้นมาเราถ่ายในสิ่งที่มันมีเป็นประจำเป็นปกติอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เราถ่ายในเรื่องที่เป็นปกติของเราทุกวันอยู่แล้วอ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเมื่อ สิ่งที่เป็นปกติเราเป็นอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเราอยากนำเสนอคืออยากให้โลกรู้ว่าตรงเนี้ยมีอย่างนี้นะ
ค่ะ
ส่วนใครจะเห็นประโยชน์ใครไม่เห็นมันเป็นธรรมดา
ค่ะ
เราก็ทำหน้าที่ของเราถ่ายทอดออกไป
ค่ะ ค่ะ
อ่าอย่างน้อยๆเมื่อใดที่คนคนหนึ่ง ที่พอเขามีทุกข์มากเหมือน
ค่ะ
มีพี่คนหนึ่งเราจำได้เลยนะวันนั้นเป็นวันที่เราถวายกุฏิหลวงตา อ่าแล้วตอนเช้าเป็นงานงานเช้าของวันที่สิบแปดวันมุทิตาหลวงตาที่เราได้ถวายเงินถวายทองถวายกุฏิกันวันนั้นพี่คนนี้เป็นคนป่วยติดเตียง
ค่ะ
เป็นคนป่วยติดเตียงที่เขาเรียกอะไรไม่สามารถไปตรงไหน ได้แล้วเขาเขาอัดวิดีโอมาจะทำเป็นข้อความวิดีโอมา แบบขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณที่ ที่ที่ถ่ายที่นำเสนอตรงนี้ได้ให้เขาได้มีส่วน
ค่ะ
เพราะเวลามันทุกข์เขาใช้คำนี้เขาไม่สามารถไปไหนได้แล้วเขาอยู่กับที่ถ้าไม่มีการถ่ายทอดตรงนี้หรือไม่ได้เห็นภาพตรงนี้ออกไปเขาคงไม่ ไม่รู้สึกอย่างนี้ การที่เขาได้ร่วม เป็นส่วนหนึ่งในตรงเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาใช้คำว่าเขาพร้อมตายเราเลยเห็นว่าโอ้โหมันมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอความรู้สึกของคนคนหนึ่งเหมือนกันอย่างเงี้ย มันเลยเป็นกำลังใจให้ให้พวกเรา ให้พวกเราที่ได้ทำนี่แหละ ทำออกไปอีก เราไม่โฟกัสหรอกในส่วนในส่วนของคนที่เข้ามาตำหนิเพราะมันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องของความเห็นเป็นเรื่องของคนแต่ความรู้สึกที่มันชัดอยู่ในหัวใจเราตรงนี้ต่างหาก เรารู้ดีว่าเราทำอะไร ส่วนใครจะมองเห็นในทิศทางไหน เราไปห้ามไม่ได้แล้วก็เป็นเรื่องของเขา แต่เราเรายิ่งเห็นยิ่งทำเรายิ่งเห็น ยิ่งเห็นอะไรยิ่งเห็นว่า คนที่พร้อมที่จะคือคนไทยมีน้ำใจเยอะมากเลยนะจ๊ะ
ค่ะค่ะๆค่ะ
เยอะมาก อ่า เวลาเราเราเหมือนทำความดีในอะไรสักอย่างเราประกาศออกไปมันมันแป๊บเดียวมันเป็นกำลังหล่อล้อมหล่อรวม
ค่ะหล่อหลอม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆชีวิตคนชีวิตหนึ่งการเกิดมาครั้งหนึ่งจะมีอะไรประเสริฐไปกว่าการช่วยเหลือเกื้อกูลกันล่ะ อะไรที่เป็นความสุขใจที่แท้จริงล่ะ ลองสังเกตดีๆนะ การได้รับเหรอการได้ในสิ่งที่อยากได้เหรอแป๊บเดียวมันก็อยากได้ใหม่ หลวงตาใช้คำว่าให้ กินเองพรุ่งนี้ก็ขี้ออกแล้วแต่เมื่อใดที่เราให้คนอื่นกินเนี่ยเนี่ยระลึกถึงตอนไหนก็ยังเต็มอยู่ในหัวใจเราอยู่เลยเพราะฉะนั้นมาให้กันเถอะค่ะ อนุโมทนาสาธุกับทุกๆคนทุกๆท่านกัลยาณมิตรพี่ๆน้องๆที่เห็นประโยชน์ใครไม่เห็นประโยชน์ เราใช้คำไหน ช่างเขาช่างเขา
ถามว่าไปจังหวัดอะไรกันคะ
ไปอุบลศรีสะเกษแถวนี้แหละค่ะยังไม่แน่ใจหนูก็ยังไม่แน่ใจว่า พี่ๆ หน่วยกู้ภัยหรือพี่ๆตำรวจจะพาไปที่ไหน หน้าที่ไปคือหน้าที่หนูหน้าที่หาสถานที่คือหน้าที่เพิ่น <laughs> ถ้าอยากเซอร์ไพรส์หนูก็ได้นะคะ
คุณวันเพ็ญให้คำแนะนำมาว่าบางศูนย์เขาจะขอพวกชุดชั้นในผ้าถุงเพราะช่วงนั้นฝนตกกางเกงขาสั้น
ได้ค่ะได้เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งกันเข้ามาส่วนตรงไหนขาดเหลืออะไร ทางเราถ้าเราพอจัดหาให้ได้เราจัดหาให้ท่านทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ
คุณพี่
เพราะมันเป็นเจตนาเป็นความตั้งใจของพวกเราอยู่แล้ว
อ่าคุณผู้หญิงคนนี้นู้นนะคะอ่อนไหวแต่ไม่อ่อนแอค่ะ
โอ้สุดยอดเลยอ่อนไหวแต่ไม่อ่อนแอเนี่ยถ้าจะให้ดีกว่านี้คือ ห้ามอ่อนไหวด้วย อ่อนโยนได้นะความอ่อนโยนกับอ่อนไหวเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
อ่อนโยนคือ คือคือทำต่อคนอื่นแต่อ่อนไหวนี่เป็นสิ่งที่เข้ามากระทบตัวเองความอ่อนไหวเกิดขึ้นรู้จัก
ค่ะ
รู้จัก รู้จักมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบุญ พอพูดถึงคำว่าบุญ
ค่ะ
บุญจริงๆเป็นสัญลักษณ์ของความดีคำว่าบุญเนี่ยถ้าพูดถึงสภาวะ ก็คือความใจดีนั่นแหละใจที่ดีใจที่ดีเป็นยังไงทีเนี้ยใครเคยใครเคยใจไม่ดีไหม อ่า แล้วแล้วเราแล้วเรารู้ชัดในอาการที่ใจไม่ดีกับใจดีใจดีกับดีใจไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
เป็นอาการ
ค่ะ
บางคนก็ดีใจที่ได้ด่าคนอื่นถ้าบางทีถ้าคำพูดของเขาในการที่เขาส่งออกมางั้นจะทำให้เขาสบายใจก็สงเคราะห์เขาเถอะ <laughs> ไม่งั้นเขาจะอกแตกตายไงแต่เมื่อใดที่ใจดีเนี่ยไม่อยากด่าใครนะ
ค่ะ
อย่างมากก็เตือนแต่ตัวเองนี่แหละเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยหนูปฏิเสธไม่ได้เพราะตอนแรกหนูก็ไม่มีกำลังใจปีแรกๆปีแรกๆที่หนูมามาทำสื่อกับหลวงตาคอมเมนต์ส่วนใหญ่ไปในทิศทางลบไปในทิศทางมาตำหนิหลวงตาในใจเรานี่คือคิดเลยนะว่าเราเอาครูบาอาจารย์มาให้เขาด่าหรือเปล่ามันมันไม่ได้ใจเรามันไม่ได้เป็นกุศลอาจารย์อาจารย์มันมันยังแยกไม่ได้มันเลยในภาษาอาจจะใช้คำว่าใจตกลงไปเลยแหละว่าเฮ้ยเราจะทำต่อไหมเฮ้ยทำไมความรู้สึกเรายิ่งทำยิ่งหม่นยิ่งทำยิ่ง ยิ่งมีแต่มีแต่คำด่า อ่าเหมือนหลวงตาพูดนั่นแหละแบบร้อยคอมเมนต์อย่างเงี้ยมีสาธุอยู่สองคนนอกนั้นด่าด่าด่าตำหนิทุกอย่างแล้วเราคนทำเรารู้สึกว่าเหตุตรงนี้เกิดจากเรา เราตีเขามาเอาตัวเองหมดเลยว่าเหตุเราเอาครูบาอาจารย์มาให้เขาตำหนิหรือเปล่าจนมีวันหนึ่งทีเนี้ยมีวันหนึ่งมีมีมีคนทักแชทเข้ามาเห็นที่เราที่เราโพสต์เป็นโพสต์เองนะเป็นโพสต์แล้วเขาก็แคปตรงนั้นส่งมาขอบคุณ ประมาณว่า ขอบคุณมากที่ให้สติเขากำลังจะฆ่าตัวตาย เขากำลังจะฆ่าตัวตายถ้าเหมือนเขาไม่เขามันคงไม่มีบังเอิญอะถ้าจะพูดถึงเหตุปัจจัยบางทีเรามองว่าแค่คำคำเดียวช่วยคนได้ขนาดนั้นเลยเหรอเขา เขาแชทมาขอบคุณว่าเขาจะไม่ฆ่าตัวตายเพราะเพราะโพสต์นี้ ซึ่งเราจำไม่ได้หรอกว่าคำไหนคือมันเป็นปีแรกแล้วมันทำให้เรากลับมามองความรู้สึกตัวเองเรามีเจตนาที่จะให้เขามาด่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราหรือเปล่าล่ะไม่มีแล้วเราทำตรงนี้ไปเพื่ออะไร เราทำไปเพื่อที่จะอยากให้คนได้เข้าใจธรรมะที่ถูกต้องตรงตามธรรมจริงๆมากขึ้นในเมื่อเราโฟกัสตรงนี้เราจะไปสนใจทำไมในเหตุตรงนั้นเราก็โฟกัส คนที่ได้ประโยชน์สิพอมันพลิกมาเป็นตรงนี้ได้มันเลยเป็นกำลังใจจันสิ่งที่คนเข้ามาด่าเหรอง่ายมากเลยวิธีที่จะไม่เจอคนด่าทำไง
บล็อกค่ะ
บล็อกค่ะ ณตอนนั้นเราเลยเอ้าจริงๆเราเลือกได้หมดแต่เราไม่มีสติปัญญาพอที่จะเลือกพอโดนอะไรเข้ามานิดหน่อยเราก็โทษตัวเองโทษตัวเองยิ่งโทษยิ่งจมเห็นไหมพอขาดสติมันก็ขาดปัญญามองอะไรไม่เห็นเลยทั้งๆที่เราหัวใจเราเริ่มต้นขึ้นด้วยการที่จะทำสื่อตรงนี้ออกไปเพื่อโฟกัสคนที่ได้กุศลเพื่อให้ได้ธรรมะที่ถูกต้องตามความเป็นจริงตามหลักของครูบาอาจารย์ที่ท่านฝึกมา อ่าตามคำสอนของพระเจ้าจริงๆเราทำขึ้นมาเพื่ออยากให้คนได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้ ได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งเราแค่นำเสนอกัน แต่พอมีคนมาตำหนิใจเรากลับเอาเราก็เลยเห็นว่าเอาเราเอง เราเองที่ขาดปัญญาเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเลยเป็นการเรียนรู้ควบคู่กันไปหมดเลยยิ่งมากเข้ามากเข้าทีเนี้ยด้วยระยะเวลาด้วย เราก็ได้ทำได้ได้เขาเรียกอะไรได้เรียนรู้ในหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันมันเลยทำให้เห็นว่าอ๋อ คนก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละทีเนี้ยเราเลยเลยเริ่มเห็นต่อให้ไม่มีเรื่องมันก็หาเรื่องจนได้อะพอใจที่มีเรื่อง แต่พอใจที่เป็นประโยชน์เขาก็หาประโยชน์จนได้อีก เพราะฉะนั้นมันเลยชัดเจนอยู่ในตัวมันเองทั้งสองอย่าง เราก็แค่ทำหน้าที่ทีเนี้ย ใครจะเป็นยังไงก็ทำหน้าที่ของแต่ละบุคคลไป เหมือนวันนี้แหละเราก็ ทำหน้าที่